สวัสดีจ้า มื้อนี้หล่าสิพามาเที่ยวนี่ค่ะพี่น้อง ร้านกาแฟค่ะ บรรยากาศดีดีเบิ่งยังนะริมน้ำตกค่ะพี่น้อง แล้วก็มานั่งจิบกาแฟค่ะ ร้านนี้ชื่อ Hip Coffee ค่ะ Hip Coffee Restaurant โคราชนั่นเอง กินกาแฟนำกันเลยค่ะ เอสเปรสโซ่เย็น
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิหล่าพาแซ่บ by แอนนี่มักกินค่ะ พี่น้อง มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาถ่ายรูปแล้วก็ชมวิวบรรยากาศร้านกาแฟดีดีไปเบิ่งกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ นี่เรามาดูด้วย นี่อันนี้เป็นรูปหัวใจคือสวยมากเลยค่ะ
คือบรรยากาศนี่ดีแฮงค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาแล้วก็ขอนอนถ่ายรูปเลยแล้วกันจ้า <laughs> ชิลได้อีกจ้า ทุกคนเบิ่งแน่ล่ะจ้า <laughs> ไผว่างๆแวะมาแถวนี้ก็อย่าลืมมาเที่ยวหม้องนี้เด้อค่ะ Hip Coffee ค่ะของดีบอกต่อ
คือดีมากเลยอ่ะเยี่ยม เอาท่านี้ด้วย
เดี๋ยวพาเบิ่ง บรรยากาศรอบๆต่อเลยค่ะ
Honey toast นะเนี่ยอันนี้คือ honey toast แบบ honey toast ช็อกโกแลตเขาบอกมานี่ต้องกิน เราต้องจัด มีปลาด้วยเด้อ อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย นู่นว่ายไปแล้ว กลับมาแล้ว กัน ที่นั่งก็ดีมากเลย ที่นี่คือ Hip Coffee สวยอ่ะ อุ้ยตรงนี้คือปลาเยอะมากเลยอ่ะ ที่นี่คือ Hip Coffee นะคะ คือวิวดีอ่ะ เนี่ยเรานั่งตรงนี้กัน วันนี้เราจะมานั่งกินกาแฟคาเฟ่นะคะ มีแบบน้ำตกแบบสวยงามมากๆ แล้วก็มีวิวแบบสวยมากเลยค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูวิวนะคะ วิวข้างๆ นี่ เฮ้ยคือแบบเลิศมากจ้า นี่ ดอกไม้คือสวยอะ นี่ นี่อันนี้ก็สวยมากเลยจ้า นี่ อุ๊ย แล้วที่นั่งเขาคือดีมากเลยจ้ะ นี่ แล้วก็จะมีแบบเป็นสวนดอกไม้ เต็มไปด้วยดอกไม้เลยอะ สวยมาก สวัสดีจ้า มื้อนี้หล่าสิพามาเที่ยวนี่ค่ะพี่น้อง ร้านกาแฟค่ะ บรรยากาศดีดี เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ ริมน้ำตกค่ะพี่น้อง แล้วก็มานั่งจิบกาแฟค่ะ ร้านนี้ชื่อ Hip Coffee ค่ะ Hip Coffee Restaurant โคราชนั่นเอง กินกาแฟนำกันเลยค่ะ เอสเปรสโซ่เย็น ย่างไปชิวๆหม่องนี้เลยค่ะ
เสียงก็อาจจะดังแหน่เด้อค่ะ เพราะว่านั่งใกล้น้ำตกค่ะ เสียงสิเป็นเสียงจากน้ำตกค่ะ ไผที่มักร้านคาเฟ่กะแวะมานี่เลยเด้อค่ะ รับรองว่าบ่ผิดหวังแน่นอน อาหารก็อร่อย กาแฟก็แซ่บคือกันค่ะ บรรยากาศเนี่ยบอกเลยดีดี ก็ปิดคลิปเนาะค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หล่าเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อค่ะ